เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun Channel นะครับ เข้าสู่ช่วงเล่นแต่เกมนะครับผม มาในเกม Hero of newerth นะครับ
The dead belong with me.
หรือ ว่า HON นั่นเอง มาในฮีโร่ที่มีชื่อว่า Voodoo
Everyone has their place.
Jester แบบ Yo Yo Jester Yo Yo มาในร่างของ
The dead belong with me.
อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นเหมือนกับแม่มดที่โดนคำสาปแบบ เผาร่างไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วผมสะสมเซ็ตครบ ก็เลยมีไฟอยู่บนหัวนะครับ
I do not fear the future.
มาในฝั่งของ Hellborn นะครับ มาในโหมด CM จัด rank Diamond 1 ขีดนะ
The road seems safe.
ครับ มาฝั่งของ Hellborn นะครับฝั่ง Hellborn ก็จะมี Voodoo Jester Finvis Wood Abaddon Blacksmith แล้วก็ Shadow Blade นะครับ
The dead belong with me.
ส่วนฝั่งของ Legion จะมี Kinex Monarch Rizerail Hammerstorm แล้ว ก็ Malikan นะครับผมจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟัง
Do not wander where you should not.
รับดูรับติดตามกันได้เลยครับผมจะอธิบายเป็น
I do not fear the future.
skill เนาะ skill หนึ่งก็ คือ
Everyone has their place.
การที่เราโยนเขาเรียกอะไรอะลูกชิ่งเข้าไปลูกเวทมนต์ของเราเข้าไปนะครับ แล้วทำให้สถานะติดสถานะปั๊บแบบเป้าหมายติดสถานะมึนงงนะครับ เป็นเวลา 1.5 วินาที พร้อมกับชิ่งใส่ศัตรูที่แบบอยู่ใกล้ๆนะครับ สุ่มแบบอยู่ใกล้ๆ อีกประมาณ อีกไม่ใช่ไปอีก 2 4 6 8 ตามเลเวล 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็สร้างความเสียหายและได้รับ เสียหายเวทอีก1อีก50 โอ้โห อ๋อ ก็คือ
The dead belong with me.
เอาเป็นว่าเอาอย่างที่ผมเข้าใจก็คือโยนไปแล้วก็จะชิ่งเป้าหมายนะครับ
Until Heimdall's horn sounds.
ประมาณนั้นเลยโอ้สบายเราเจอใกล้ๆอย่างนี้
Everyone has their place.
จัดเลนแบบนี้ก็ตึงของเขาแหละครับ เพราะว่า
The road seems safe.
เราค่อน ข้างที่จะกดเลนเขาได้เยอะพอ สมควร
Mercy is no longer an option.
แต่เราอย่าไปให้เขาตีครับ เราต้องรักษาความได้เปรียบของเราก็คือการตี ไกลนั่นเอง
I will respond in kind.
นี่เราได้เปรียบเขาในการตีไกลครับ สบายตรงนี้ เขาตีเราปั๊บเราจะเสียเปรียบเขาเขาได้เปรียบ
Let not fear overpower you.
เก็บต้นไม้ไปขู่เขาโอ้คลิปมา
Do not wander where you should not.
เลือด2 hammer ตายถ้าอัพนายอัพ 2อ่ะ
Heimdall's horn sounds. I do not fear the future. The dead belong with me.
เอาได้ปะ เพื่อน ตามได้ปะ
Respond in kind. Do not wander where you should not.
ตายแน่นอนครับ โอเค
You
ใบเลย โอเคเรียบร้อยครับ
face Loki's daughter?
ตามนั้น เลยแล้ว
The dead belong with me.
เราจะเขาเรียกอะไร อธิบาย skill 3 skill 3คืออะไร skill 3เอาเป็นว่าผมไม่เข้าใจนะว่า
I do not fear the future.
ความหมายของมันคืออะไรยังไงแบบเรียก
The dead belong with me.
อะไรอะ พละกำลังหรือว่าสิ่งที่มันมีแบบความสามารถจริงๆของมันคืออะไรนะครับ
Let not fear overpower you.
ผมจะเป็นเน้น1นะครับเพื่อตันนาน
Until Heimdall's horn sounds.
ขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนิดนึง จริงๆเน้น3ดีนะครับ แต่ว่าผมอยากเน้น1จะเอาเป็นรองเท้าก่อนดีกว่าครับเพื่อ
The road seems safe.
ไล่กดเขา ก็คือ skill 3ก็คือเหมือนกับโดนคำสาปครับ เมื่อสาปเขาแล้วปั๊บเหมือนกับ
Do not wander where you should not.
ว่า มันจะคูณ damage ไปเรื่อยๆนะ เอาที่ผมเข้าใจนะ ผมก็ไม่รู้นะ ก็คือเหมือนกับว่าคูณ
The road seems safe.
damage ไปเรื่อยๆครับ ยิ่งโดน damage เยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งคูณแรงขึ้นเท่านั้น
Let not fear overpower you.
ทำให้ศัตรูตาย เอาประมาณนี้เนาะ ไม่รู้แน่จริง ไม่รู้แน่นอนนะที่แน่จริง ไม่รู้ว่าแน่นอนมันคือยังไงนะครับเราจะออกเป็นหวะนี้มาเลย
Everyone has their place.
อีกตัวได้ปะ
Turn back.
Do not wander where you should not.
ปึ๊บ โอเคครับตายแน่นอนครับโดนคำสาปแล้วติดตั้ง2ตัวอย่าง นี้จบเลยครับผม ไม่รอดยังไงก็ไม่รอดครับ
Mercy is no longer.
แบ็กดาวใส่หัวได้ไหม
บินเล่ไปบนนะ
โอเคน่าจะตายครับบึบอีกทีนึง บึบไหม โอ้ไม่ตายแฮะ อีกนิดเดียวเองเราอัพน่าจะอัพเป็นเน้นอันนี้เนาะไม่งั้นตายไปแล้ว
ศัตรูกำลังไปเลน บน
Do not wander where you should not.
โอเคเราจะเพิ่มเป็น มานาเลยนะครับ
ระวัง
ใครตุ๊ดๆมา
I will respond in kind.
แค่เวล4เราน่าจะฆ่าเขาได้ทั้งสองครับ
The road seems safe.
โอเคเราได้อัพเป็นเวล4แล้ว
The dead belong with me. The road seems safe.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Let not fear overpower you.
ศัตรูหายไป
Turn back!
โอ้โหวิเลมา วินวอล์กมาด้วยวินวอล์ก double คู่เลยว่ะไอ้เหี้ย
บอกแล้ว บอกแล้วนะพี่
รู้แล้วมัน wind walk แล้วก็ double มาได้ไงวะมันไม่มีขวดไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ดิ
เพิ่ม mana ให้นี่ก่อน
Do not wander where you should not. The dead belong with me.
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ3ตัวกลัวที่ไหนอ่ะกลัวก็ได้
I do not fear the future. Let not fear overpower you. Everyone has their place.
ไปไกลๆครับผม โอเคเขากลัวแล้วครับ3ตัวอย่างนี้ เขาต้องระแวงเราละ
I do not fear the future. The road seems safe.
ตีเพิ่มเลือดเหรอตี
The dead belong with me.
เดี๋ยวจะออกเป็นหัวกะโหลกนี้มานะครับหัวกะโหลกนี้คืออะไรก็คือไอเทมที่สามารถเพิ่มมานาให้เราแล้วก็ถ้าเกิดเราสะสมชาร์จเราจะลดการคืออะไรอ่ะสมมติปกติเราตาย
Is
50 วิ
The road seems safe.
เราก็จะลดเหลือ 40 วิครับ1ชาร์จต่อ 10 วินั่นเอง
Do not wander where you should
รุนอะไรอ่ะ
ศัตรูหายไป
not.
รุนบนพี่รุนบน
ศัตรูหายไป
Kind.
กลับไปล่างแล้วมั้งวิเลยอ่ะ
ฮู้
กลับไปกลางแล้วมั้ง
Till Heimdall's horn sounds. Let not fear overpower you.
เอาไปเน้น 3 เลยครับปึ๊บไม่ถึงระยะถึงไม่ตายไปแล้วครับ
The road seems safe.
เพิ่มเลือดให้เขาหน่อยเพิ่มมานาให้เขาหน่อย
ศัตรู
The dead
เพื่อนอะไรเรา
หายไป
belong with me. Everyone has their place.
โดนแล้วเพื่อน
Do not wander where you should not. I will respond in kind. Let not fear
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลน
โอเค
overpower you.
ล่าง
เพิ่มเลือดเพิ่มมานาให้ตัวเองครับ
I do not fear the future. Until Heimdall's horn sounds. Do not
จะมีมานาแล้ว โอ้โหไวมาก
should not.
หายหนึ่งหายหนึ่ง
I do not fear the future. The dead belong with me.
หายหนึ่งนะ น่าจะเข้าป่าฟาร์มแล้วล่ะ
The road seems safe.
Everyone has their place.
นิดเดียว
The road seems safe. I do not fear the future.
นะครับไปพกวอร์ดมาหนึ่งนะครับสองอันเลยวอร์ดฟ้ากับวอร์ด ฟ้าบวกฟ้านะ
The road seems safe.
วอร์ดฟ้ากับวอร์ดส้มนะครับตอน นี้เราก็เดฟไปก่อน
Everyone has their place.
เดี๋ยวดันเดฟฆ่าไปก่อนนะครับ
Mercy is no longer an option.
แต่เราอาจจะต้องแกล้งเขานะครับ เพื่อที่แบบเป็น
ศัตรูหาย
I will
สิริมงคลกับ
ไป
respond in kind.
ชีวิต
The road seems safe. I do not fear the future.
โอเคครับเราปักเลยปึ๊บ
Do not wander where you should not.
แล้ว ก็ตรงนี้นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในการไล่แก๊ง
Everyone has their place.
ตัน
Do not wander where you should not.
แฮมเมอร์เขาจะอันนี้ใส่เรา ได้
The road seems safe. Turn back! Do not wander where you should not. I do not fear.
ลุนบนลุนบน
Everyone has their place. Until Heimdall's horn sounds. The road seems safe.
ปึ๊บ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 
Do not wander.
ปึ๊บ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 
วิลเล่ไปบนนะพี่
โอ้โห โอ้โห
Everyone has their place.
ตันคูณ3วิเลมาบนว่ะ
ศัตรูหาย ไป
I do not fear.
วิลเล่ไปบนได้รูนด้วย
ชิบหายแล้ว
Everyone has their place.
ไม่รู้รูนอะไรอ่ะ
Do not wander where you should not. Everyone has their place. The road seems safe.
โดน double นะครับ
The dead belong with
พูดิพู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 
Everyone has their place.
โอ้โหแล้วกูมาทำไมเนี่ย
The road seems safe.
ลาฟิน มาเวลไง พี่
I do not fear.
มีเหตุผล โอเคครับส่วน ulti คือ อะไรเมื่อกี้ ulti ลืมเล่า
Everyone has their place.
ulti ก็คือการที่เราปักเสาครับแล้วลูกไอเนี่ยครับแต่ว่าจะไม่ติด สถานะตันนะ
The dead belong with me.
ลูกของพลังเวทเราเนี่ยจะทำให้เขาติดคือแบบกระจายชิ่งไปหาเขาครับเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยว ทำให้ดูนะครับ
The road seems safe.
สร้างความเสียหายเป็น200 300 400หน่วยเลยครับ ตามนั้นเลย1 2 3 4ตาม เลเวล
Everyone has their place.
เข้าปะทะตรงนี้
ต้องใจเย็นก่อนนะครับ เลือดเราเหลือแค่ปลาย
The dead belong with me.
ตีน อุ้ยอุ้ย
Let not fear overpower you. Everyone has their place. I will respond in kind.
อุ้ย
Do not wander where you should not. Let not fear overpower.
โอ้โห ไอ้เหี้ยเข้า dark map อีก ทำไมไม่ยิงฟินเอ้ยยิงไอ้นี่ก่อนวะ
ระวัง
ยิงแล้วพี่
เปิด ulti ด้วยโคตรเถื่อน
It has been a while since I saw my father.
มาบนหมดเลย โอเคครับ
The dead belong with me.
ไล่เลยนะวิ่งไล่เลยนะ ถ้าไม่กลับเราไล่นายเลยนะ
Until Heimdall's horn sounds.
ปั๊บโอ้ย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  โอ้ยโอ้โหโอ้โห ชีวิตฉัน แฮมเมอร์ยังอยู่เลยเมื่อกี้เราพลาดไปหน่อยนึง โคตรแรงเลย บน3 ตลอดเลยวะ
Wild trees' roots stretch down.
เดี๋ยวผมขึ้นไปแกงกัน
Everyone has their place.
พอแล้วนะครับ ผมจะไม่ พูดแล้ว ผมจะตั้งใจเล่นละ
The dead belong with me.
ตาย 3ตัวแล้ว เดี๋ยวโดนบ่นอีก
I do not fear the future. Everyone has their place. I do not fear the future.
ศัตรูหาย ไป
Do not wander where you should not.
โจมตี
The dead belong with me. Let not fear overpower you. I do not fear the future. I will respond in kind.
ผมพูดได้พี่ผมพูดได้
มันมีตันว่ะ เอายากอยู่
Do not wander where you should not. Let not fear overpower you. The dead belong with me. Do not wander where you should not.
เดี๋ยวผมซูมทิ้งให้ก็ได้
Seems
อย่า
Everyone has their place. I do not fear the future.
พ่อมึง
Turn back!
เราก็เช็ควอร์ดกันแล้วนะ ไม่น่ามีนะ ไม่ถึงมีอยู่ ตายแน่นอนครับ พึ โดนพิษเราฆ่าตายครับ โอเคเราไป แกงล่างดีกว่าลองเปลี่ยนเลนบ้างเผื่อ
I can hear the All-Father's summons.
ถอยไป
แบบอะไรจะดีขึ้น
Everyone has their place.
Regeneration.
Do not wander where you should not. Everyone has their place. The dead belong with me. Mercy is no longer an option.
โอเคครับผม
The road seems safe. Let not fear overpower you. The dead belong with me.
โอ้ย อะไรจะมาเยอะขนาด
The road seems safe.
นั้น
Turn back!
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นเพื่อน
Those who die
โอ้โห
Do not wander.
เยอะแยะกระเทียมดองกระเทียมเจียวหมดเลย เอา
I do not fear.
ตันไป เสกเอาตายแน่นอนครับหนึ่งตัวปักวอดลงพื้น
Everyone has their place.
โอเค โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
Do not wander where you should not. The dead belong with me. Everyone has their place. Let not fear overpower you.
โอเคครับ
The dead belong with me. I do not fear the future. Everyone has their place. Do not wander where you should not.
เข้าปะทะตรง นี้
The dead belong with me. Until Heimdall's horn sounds.
Thrice the hangman cries.
Everyone has their place. I will respond in kind.
นั่นแน่เหลี่ยมมันจัดจริงๆไอ้หมอนี่
Do not wander where you should not. I do not fear the future. Do not wander where you should not. Everyone has their place. Do not wander where you should not. I do not
โอ้ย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 
the future.
จ้ะ เอาเลยจ้ะ เอาที่นายสบายใจเลยจ้ะ บอร์ดมีแน่นอนครับ
I await your words. The road seems safe. You dare face Loki's daughter? Do not wander where you should not. Everyone has their place.
skill 2คืออะไร skill 2ก็คือถ้าเกิดเราใช้ใส่เพื่อน
Do not wander.
เพื่อนจะได้เลือดนะครับ ถ้าเราใช้ใส่ศัตรูศัตรูจะลดเลือดนะครับ ตามนั้นเลยต่อวอร์ดไว้ กินคลิปเขาหน่อย
The dead belong with me.
โอเค ครับ เอา
Fear overpower you. Until Heimdall's horn sounds.
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Everyone has their place. Do not wander where you should not.
ปักไว้กินคลิปแล้วก็ปักไว้ตรงนี้ครับโอเค
Everyone has their place. Do not wander where you should not. My power is spent.
โปรเด็กด้วยอย่างเถื่อน เลย
I do not fear the future.
โอ้มาแล้ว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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย
Turn back! The road seems safe.
เขานะครับโอเค
Until Heimdall's horn sounds.
อุ๊ยอะไรขึ้นมา มองดีๆครับผมตอนนี้วอร์ดเราคุมบ้านเขาอยู่ครับ
Do not wander.
เราได้เปรียบเขาตรงนี้แหละ
The road seems safe.
หมดแล้วอะหมดเลย
The dead belong.
เฮ้ยผมไล่ได้ผมไล่ได้
I do not fear the future.
ไม่ทันนี่ดีกว่า
I will respond in kind.
อุ้ยตันโอ้โหตันสี่เลยสัตว์เอ้ย
The road.
เดินอย่างนี้เข้าเหลี่ยมเลย โอ้โห
โอ้โห
The world tree's roots stretch down to the underworld. I do not fear the future. Everyone has their place. The dead belong with me.
ป้อมบนเนี่ย
Do not wander where you should not. Everyone has their place. Do not wander where you should not.
โอเคครับใจเย็นก่อนเนาะ
I do not fear the future.
เราตอนนี้เขาแก้เราไป2 จุดครับ3จุดเขาน่าจะคุมหมวดเราไว้ไม่ให้เขาเรียกอะไรให้ฟาร์มนะครับ
Everyone has their place.
ฉะนั้นเราต้องใจเย็นก่อนเนาะเพราะว่าเขาจะ ฆ่าเราแน่นอนเดี๋ยว
The dead belong with me.
อย่าเพิ่งหนีหวาดขนาดนั้น
Do not wander where you should not.
มันเริ่มเข้า ป่าแล้วอะ เรากดได้นะเพื่อน
The road seems safe.
เอาหนึ่งพี่
มันเลทจัดเลยนะ
No longer.
แต่เราก็เลทเงิน
Everyone has their place. Turn back! Do not wander where you should not. Mercy is no longer an option. I will respond in kind. The road seems safe.
เราเห็นนะครับว่าเขาวอร์ดตรงนี้เราต้องไปแก้ตรงนี้ครับประมาณนี้หรือ ไม่ก็น่าจะประมาณนี้
I do not fear the future.
แหละครับว่า ปึ๊บนั่น ไง
Turn back! Everyone has their place.
ต้องโอ๊ยโอ๊ย
Let not fear overpower you. You dare face Loki's daughter? I do not fear the future.
ระวังระวังเพื่อนไม่อยู่เลยว่ะ เฮียถอยเถอะ
The dead belong with me. I do not fear the future.
ทำอะไรไม่ได้จริงว่ะ
The road seems safe. The dead belong with me. The road seems safe.
เดี๋ยวขึ้นปั้น BKB แล้วครับผม
The dead belong with me.
ตรงนี้น่าจะมีไหมน่าจะมีหรอกมั้ง น่าจะเป็นแถวนี้แหละครับ
I do not fear the future.
นั่นไง
Mercy is no longer an option.
ปิง โอเค
The road seems safe. The dead belong with me. Everyone has their place.
แบ็กมิดพีเคเหอะ
The dead belong with me.
This is what it sounds like when mortals
Everyone has their place.
สวย โอ เคเราได้วอร์ดมาแล้ว
I do not fear the future.
ครับ
The road seems safe. I do not fear the future.
เขาจะฆ่าเราอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ยอะไรจะขนาดนั้น
The road seems safe.
แค่มาวอร์ดเองนะ
The dead belong with me.
ตัวนี้
Do not wander where you should not.
ไม่มี
แบ็กมิดสกิล3เรื่อยๆเลย
ตรงนี้
Everyone has their
นั่นไงเจอแล้วหนึ่ง สอง สามเอ้าทีนี้ดิ
The road seems safe. Mercy is no longer an option.
บอกถ้ามึงจะแก้ ขนาดนี้นะ
The dead belong with me.
มึงเอาไปเลยบ้านเนี่ย ตรงนี้ครับ
Everyone has their place.
เราก็เดินมาตรงนี้ก่อนเพราะว่าเขาน่าจะมีวอร์ดตรงนั้นครับเราวางตรงนี้ปุ๊บเขาจะได้ไม่เห็นว่าเรา
Do not wander where you should not.
วาง เป็นผลดีกับเรา มากกว่าครับผม
Turn back! The road seems safe.
ระวัง
I do not fear the future.
โอเค มันแก้ไม่ทัน มันแก้แล้วมันก็ต้องแก้อีกอ่ะ
Everyone has their place.
โจมตี
มันจะออกเป็นพอร์โตคีนะครับ
The road seems safe.
Regeneration.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปซ้อนไม่ทันว่ะ
I do not fear the future. Let not fear overpower you.
เออไหวแล้วพี่
The dead belong with me. I do not fear the future.
หลังเข้าเนี่ย
Everyone has their place. Mercy is no longer an
What's my name?
อุ้ย เลือดกูแค่นี้เองเหรอเนี่ย
Give up already. Say my name.
โกรธผมอะไรขนาดนั้นครับ <laughs> เขาโกรธเราอะไรขนาดนั้นวะ ตายไป8แล้วเรา โอเค เราต่อ เป็นไงต่อ แบบเลือดเหลือน้อยมากอ่ะ ยิงแบบโป้งเข้าหน้าเลยอ่ะ โคตรเถื่อน
I do not fear the future.
อุ้ย เวลาแก้วอร์ดครับ ไปไปวิ่ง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 
Do not wander.
วิ่งไป
The dead belong with me.
ปั๊บ เอาไม่มีเหรอ ไม่มีได้ไงวะ
The road seems safe.
ตอนนี้ระวังวอร์ดบ่อยแล้วครับ
Everyone has their place. The road seems safe. Do not wander where you should not.
ตามนั้น ครับผม ออกเป็นอันนี้ครับ แล้วก็กันฟินิกซ์แล้วก็พก
The dead belong with me.
วอร์ดมาหนึ่ง
Do not wander where you You should not. I do not fear the future. The dead belong with me. Let not fear overpower you. The road seems safe.
Concord has been slain!
The dead belong with me. I do not fear the future. Everyone has their place.
กลาง วิ่งไม่รู้ทันไหม
I do not fear the future.
แป๊บหนึ่งพี่
Has their place. The road seems safe.
โคตรแรงเลยอ่ะโคเด็กเวล5แน่นอน
I do not fear the future.
ตัวเราก็โคเด็กได้นะครับ แต่ว่ามันอยากจะแบบเล่นให้ดี ที่สุดก่อนนะครับ
The dead belong with me.
ค่อยไปทำเล่นๆเกมแบบถ้าเกิดว่าอธิบายไป
Until Heimdall's horn sounds.
แล้วอะไรเงี้ย ค่อยไปเล่นเกมที่แบบเถื่อนๆอะไรอย่างนี้
Everyone has their place. The dead belong with me.
มีไหม
Everyone has their place.
จะมีหรือเปล่า จะมี ได้ไหม
Do not wander where you should not.
จะมีหรือเปล่า
Everyone has their place.
มีเหรอ
แล้วพี่
ถ้ามีมันต้องเห็นนายแล้วดิเมื่อกี้ แต่มันไม่เห็นนายมันไม่น่าจะมี
Fear the future. Everyone has their place.
นี่ไง โอเคครับ
I do not fear the future. The dead belong with me.
เดี๋ยวไปเก็บ นี่อะไรเสื้อกันเวทของเราก่อน
คล่องละ3 นาที
I do not fear.
ป่ะอ๋อ
The road seems safe.
ฟินเกมนี้เฉียดฉายมากบอกตรง
I do not fear the future. Do not wander where you should not. The road seems safe.
โอเคครับ
Do not wander where you should not. The road seems safe. The dead belong with me. The road seems safe. Do not wander where you should not.
ให้ฟินยิงไปก่อนก็ได้มั้งใจเย็น
I do fear the future. Do not wander where you should not. I do not fear the future.
ปักไกลๆครับ ปักไกลๆก็พอครับผม
The road seems safe. The dead belong with me.
The butcher of the sick soul.
โอ้ยชิงกันอยู่สองคนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
I do not fear the future.
อุ้ย โอเคได้อยู่ฟินยิงตายเพิ่มเล่นให้ฟินหน่อยนะครับ โอเค
The Hellboy have destroyed a Legion Tower!
The juice is
<laughs>
In kind. Mercy is no longer an option.
แบบตกใจแบบบรุตกใจเลย
Everyone has their
โยกไปกลางไงพี่
ไปเติมอีกนาทีอะนาทีกว่า
The roads.
เดี๋ยวผมเอาคนเดียวก็ได้
Everyone has their place.
ไป สร้อยแล้วเพื่อนไปสร้อยแล้ว สู้เลยได้ปะ
I do not fear the future.
สแมัคดาวสแมัคดาวสแมัคดาว
Low
เอ้ยเอ้ย
The road seems safe. I will see you in my halls. I do not fear.
ฆ่าเราไม่ได้หรอครับ 100%
Do not wander where you should not.
แต่วิทย์มาแต่วิทย์มา
The dead belong with me. I do not fear the future. The road seems safe.
ข้ามมา
อุ้ย
Is spent.
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
I do not
โอ้ยโอ้ยฟินตบหลังโอ้โห ซูมเลยซูมเลยดอกนี้ โอ้เย่ครับผมโอเคครับผมขอบคุณนะครับที่รับชมเอาไว้เจอกันเกมหน้านะครับบ๊ายบายครับผมชอบไม่ชอบยังไงติชมกันด้วยนะเจอกันคลิปหน้าครับ